พี่น้องเอ้ย แรงงานคือผู้สร้างชาติไม่ใช่ศักดินาคนไหน แรงงานคือผู้สร้างชาติไม่ใช่มหาราชองค์ใด พี่น้องคะวันนี้พวกเราที่เป็นแรงงานไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหน พวกเราได้รับผลกระทบจากนโยบายประยุทธ์จันทร์โอชาจากนโยบายเผด็จการ วันนี้พวกเราอึดอัดพวกเราทนไม่ได้กับการบริหารประเทศในระบอบเผด็จการนี้ วันนี้เขาพยายามมองคนงานเป็นคนชนชั้นล่างแต่วันนี้เราบอกเลยว่าบ้านนี้ถนนราชประสงค์แห่งนี้อาคารที่อยู่รอบๆนี้เป็นฝีมือของคนทำงานใช่ไม่ใช่ มีพระมหากษัตริย์องค์ไหนมาก่อสร้างอาคารไหม มีนายทุนศักดินาคนไหนที่เป็นมาทำงานก่อสร้างไหม ไม่มีพวกเราต้องภูมิใจนะคะพี่น้องว่าพวกเราไม่ว่าจะอยู่ในสาขาอาชีพใดพวกเราคือคนทำงานพวกเราเป็นคนส่วนใหญ่ของ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่พวกเราถูกความเหลื่อมล้ำกับคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนรวยที่มาเอารัดเอาเปรียบพวกเรา วันนี้พี่น้อง รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาแรงงานได้พี่น้องคะเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว มีบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งเป็นทุนข้ามชาติ เลิกจ้างพนักงาน หนึ่งพันสามร้อย คน กฎหมายคุ้มครองแรงงานบอกว่า ถ้าหากมีการเลิกจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย แต่วันนี้ รัฐบาลเผด็จการชุดนี้มันยังไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้โดยเฉพาะไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ยังปล่อยให้คนงานต้องไปต่อสู้ตามกฎหมายนี่หรือคือประเทศไทยพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะเป็นกฎหมายแรงงานวันนี้กระบวนการยุติธรรมมันไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้กับพวกเราแล้วหลายคนพูดบอกว่าวันนี้เราไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วพวกเราจึงมารวมกันที่ราชประสงค์แห่งนี้ใช่เปล่า และครั้งต่อๆไปพวกเราจะมาอีกใช่ไม่ใช่ เราจะมาขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปใช่เปล่า ที่มันหน้าด้านโคตรหน้าด้านเลยอ่ะโคตรหน้าด้านเลยอ่ะ เรามาไล่กี่รอบแล้ววันนี้ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองบริหารประเทศผิดพลาดพี่น้องบริหารกฎหมายก็บังคับใช้ไม่ได้แล้ววันนี้บ้านนี้เมืองนี้มันจะมีกติกาอยู่กันได้ยังไง ต่อมาประกันสังคมคิดว่าพี่น้องหลายๆคนที่นั่งอยู่ที่นี้ก็อยู่ในระบบประกันสังคมใช่เปล่า วันนี้ศรีพันวาที่เอาเงินประกันสังคมไปลงทุนห้าร้อยห้าล้านบาทแล้ววันนี้มันมาดูถูกพวกเราเราไม่ยินยอมให้เอาเงินเราไปลงทุนที่ศรีพันวาอีกแล้วใช่ไหม ไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมึงไปเอาเงินพวกกูออกมา เอามาให้พวกเรากู้ดีกว่าใช่เปล่า ดีเอาไปกว่าไปให้ไอ้ปาวานใช่ไหม แล้วมันมาดูถูกเราว่าพวกเราไม่มีน้ำยาที่จะไปพักโรงแรมพวกมันหรอกกูไม่ไปอยู่แล้วไม่ต้องบอก พักอยู่บ้านกูก็มีความสุขกว่าเพราะไม่ต้องไปบุกรุกที่ใช่ไหมพี่น้อง นี่คือปัญหาที่รัฐบาลนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ พี่น้องคะ พวกเราการจ้างงานของพวกเราตอนนี้พี่น้องจะเห็นว่าทุกคนทุกอาชีพเราไม่มีความมั่นคงในการทำงานเลยจ้างงานเราแบบไม่มีกฎหมายคุ้มครองโดยเฉพาะตอนนี้กระทรวงแรงงานประเทศไทยโคตรโง่เลยนะพี่น้องไม่รู้จักการจ้างงานแบบแพลตฟอร์มอะ จ้างงานตอนนี้แม่บ้านออนไลน์พี่น้องที่ขับแกร็บต่างๆที่มีพี่ส่งอาหารตอนนี้กฎหมายไม่คุ้มครองเขานะคะ เขาทำงานเขาถูกรถชนเขาเสียชีวิตกฎหมายไม่คุ้มครองคนเหล่านี้เป็นคนที่สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศแต่ว่ารัฐบาลชุดนี้มันไม่เห็นหัวประชาชนใช่ไหม มันเห็นหัวกลุ่มทุนใหญ่ๆที่มาเอาเปรียบพวกเรา เราบอกแล้วว่าถ้าวันนี้รัฐบาลประยุทธ์ต้องออกไปโดยทันทีเลยใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ประยุทธ์ต้องออกไปและต้องออกไปโดยทันทีนี่คือเสียงของประชาชนใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องโห่ให้มันดังๆหน่อยไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา ประยุทธ์จันทร์โอชามึงต้องออกไป เพราะประเทศมันไปไม่ได้แล้วรัฐธรรมนูญก็ความของพวกกู ไอ้สวสองร้อยห้าสิบก็ยังหน้ามือหน้าด้านหน้าทอนอยู่นั่นแหละไม่มีประโยชน์อะไรกับพวกเราเลยใช่ไม่ใช่ สิ่งเหล่านี้เสียงประชาชนกำลังบอกผ่านการชุมนุม ถ้าวันนี้คุณไม่ฟังเสียงประชาชนระวังนะคะถ้าพวกเราชนะขึ้นมาเราจะจัดแม่งทุกคนเลยใช่เปล่า ไล่มันออกนอกประเทศเลยใช่ไหม แล้วไปเอาพวกเรากลับคืนมาที่อยู่ต่างประเทศใช่เปล่า ไปเอาอาจารย์สมศักดิ์กลับมาใช่ไหม ไปเอาอาจารย์ประวิตรกลับมาใช่เปล่า นี่คือสิ่งที่พวกเราบอกและพวกเราบอกว่าวันหนึ่งอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่คิดว่าวันนี้พวกเราต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ลุกขึ้นมาแล้วออกมาส่งเสียงพร้อมๆกัน เราอย่าให้เผด็จการนะทำลายประเทศเราเชื่อนะคะว่าวันนี้กี่ปีแล้วที่รัฐบาลเผด็จการที่ทำรัฐประหารมาทำให้ปัญหาของประเทศเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องเป็นยังไงดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม เป็นหนี้กันไหม และพวกเราก็ไม่มีเงินที่จะไปใช้หนี้ด้วยใช่ไหม ตกงานก็ตกงานนะคะพี่น้องนี่คือความไม่จริงใจของประยุทธ์จันทร์โอชาและก็รัฐบาลเผด็จการและก็องคาพยพสวสองร้อยห้าสิบคน พี่น้องคะเราจะเห็นแล้วว่าแม้ว่า รัฐสภา ไม่สามารถที่จะตอบตอบสนองปัญหาแก้ไขปัญหาของประชาชนได้ปัญหาของพวกเราทุกคนได้แต่ว่าพวกเราจะไม่ย่อท้อใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ เราจะลุกขึ้นมาร่วมกันต่อสู้จนกว่าเราจะเปลี่ยนประเทศนี้ให้เป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มใบใช่เปล่า วันนี้นะคะพี่น้องพวกเราเครือข่ายแรงงาน เราได้ไปทวงถาม นโยบายพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐพรรคร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาที่คุณหาเสียงไว้กับประชาชนโดยเฉพาะกับแรงงานบอกว่าจะปรับค่าจ้างขั้นต่ำสี่ร้อยบาทถึงสี่ร้อยยี่สิบห้ากูรอมาแล้วมึงทำไมไม่ทำไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าจะประกันรายได้ทุกคน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีตอนนี้กูเนี่ยตกงานอยู่ไม่มีรายได้เดือนละสักบาทเลยตรงไหนที่บอกว่าจะดูแลตามนโยบาย แต่กลับ เอางบประมาณภาษีของพวกเราไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เอาไปใช้จ่ายที่โดยที่ไม่มีประโยชน์โดยที่ไม่มองเห็นว่าวันนี้งบประมาณของประเทศต้องเอามาช่วยเหลือประชาชนก่อนใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะเราเจอปัญหาสถานการณ์โควิดแล้วพวกเราก็ได้รับผลกระทบกันทุกคน สิ่งนี้รัฐบาลมองไม่เห็นพี่น้องหาบเร่แผงลอยนะคะพวกเราที่เป็นแรงงานนอกระบบ ถือว่าเป็นพ่อแม่ของพวกเราปู่ย่าตายายเราที่อยู่บ้านนอกที่อยู่ต่างจังหวัดที่เป็นเกษตรกรวันนี้ชีวิตพวกเราล่มสลายแล้วพวกเรามาทำงานอยู่ในกรุงเทพพวกเรามาทำงานในอุตสาหกรรมพวกเราต้องการที่จะส่งเงินไปเลี้ยงพ่อแม่ เลี้ยงปู่ย่าตายายดูแลลูกหลานที่บ้านแต่วันนี้สถานการณ์เราตกงานเราไม่มีเงินไปเยียวยาพ่อแม่เรา มันก็มาออกโครงการต่างๆซึ่งเป็นโครงการแบบชิงโชคเราชนะกูไม่เคยชนะเลยประชาชนมีแต่เผด็จการมาชนะเราใช่ไหมพี่น้อง โครงการเรารักกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทิ้งพี่น้องแรงงานข้ามชาติ ไปข้างหลังหาว่าเขาไม่จ่ายภาษีเขาไม่มีบัตรประชาชนพี่น้องคะในฐานะที่พวกเราเป็นแรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานชาติไหนชนชาติไหนพวกเราก็คือแรงงานเขามาทำงานที่ประเทศไทยโดยเฉพาะพี่น้องผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่บอกว่ารัฐบาลไม่ดูแลเขาในโครงการเรารักกัน สิ่งนี้เราบอกว่าคุณทิ้งคนงานข้ามชาติซึ่งเขาเสียภาษีให้กับพวกเรา พี่น้องลองดูนะคะคนงานข้ามชาติที่ทำงานในประเทศไทยประมาณ สองถึงสาม ล้านคนวันนี้กว่าที่เขาจะมาทำงานในประเทศไทยเขาจะต้องเสียค่าธรรมเนียมลงทะเบียนเพื่อที่จะมาทำงานในประเทศไทยคนหนึ่งประมาณหมื่นถึงสองถึงสองหมื่นบาท เขาสองสามล้านคนเขาจ่ายภาษีให้กับประเทศเท่าไหร่ ที่สำคัญเขามาใช้จ่ายในประเทศเขาก็เสียภาษีแวตให้กับประเทศไทยนี่คือวิธีคิดที่ยังเหยียดยังเป็นชาตินิยมแต่ไม่มองว่าเขาเป็นกลไกเศรษฐกิจในการที่จะช่วยเหลือประเทศ สิ่งนี้พวกเราแรงงานนะคะที่อยู่ในโรงงานหรือว่าแรงงานทุกภาคส่วนเราจะต้อง อย่าให้เขาแยกพวกเราออกจากกัน เราคือคนงานคนงานก็คือไม่ว่าจะอยู่สาขาอาชีพไหนพวกเราก็คือคนทำงาน พี่น้องวันนี้คนที่อยู่ในอาชีพข้าราชการก็เป็นเพื่อนเราที่เป็นแรงงานแต่ว่าไม่ได้รับผลกระทบแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพี่น้องภาคเอกชนพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยสิ่งนี้ต่างหากที่เขาได้รับผลกระทบและเป็นคนส่วนใหญ่เราจึงไม่ไว้วางใจให้ประยุทธ์จันทร์โอชาและเผด็จการได้บริหารประเทศต่อไปใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ประยุทธ์ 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 ขอบคุณมากค่ะ